บ้านเราเนี่ยโครงสร้างของภาษีเนี่ยมันไม่ได้เอื้อเพื่อการลงทุนใน silver ประชาชนทั่วไปที่ไม่ใช่โรงงานเนี่ยซื้อ silver จะเสีย VAT 7% อันที่สองคือสภาพคล่อง สภาพคล่อง silver เนี่ยคุณต้องขายกลับเฉพาะผู้ขายคุณ คือมันไม่ได้มีในท้องตลาดที่จะซื้อได้ เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรยังไงแค่ไหน หมายความว่าถือ physical เนี่ยนะฮะ
เป็นแท่ง
แล้วเวลาคุณอยากขายเนี่ยเป็นแท่ง คุณต้องขายกับเฉพาะบริษัทหรือร้านค้าที่คุณซื้อมาเท่านั้น ถ้าท่านสนใจลงทุนใน silver เนี่ยผมแนะนำลงทุนผ่านตลาด TFEX ของประเทศไทย คือเป็นลักษณะ trading ถ้าท่านเก่งทางด้านเทคนิคตัวนี้พี่น้องกับทองคำเลยนะฮะพี่น้องกันเลย ในอดีต silver วิ่งแรงกว่าทองคำแต่ตอนนี้ทองคำวิ่งแรงกว่า แต่ถ้าพอมาณขณะนี้ม้าสองตัวนี้เริ่มใกล้เคียงกัน แล้วก็เราจะเห็นได้ว่าอย่างช่วงหลังๆเนี่ย silver จะเริ่มแซงทองแล้ว